เข้าไปเข้าไป
เคียงเคียงได้หลายเลยถ่ายรูปก่อนนะ
ย่างดีๆได้เคียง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 กันเคียงเคียง
แตงโมได้ตัวเด้อ
คณะนั่งลงคณะนั่งลง
อ้าวเข้าไปเลยเข้าไปเลยครับ
คณะไปนั่งลง
โอเค
วันนี้วันวันนี้วันเกิดพี่แพนทุกคน Happy Birthday พี่แพนหน่อยนะ
Happy birthday
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานแล้วก็เป่า
ให้เหมือนตั้งใจเรียน
ให้เป็นเด็กเก่ง
เป็นเด็กเก่งและสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
ๆสุขกับคุณแม่ด้วยเป่าเลย
ไป
ตื่นเต้นมันตื่นเต้น
แพ้แพ้
โอ้ลูก
บัวแพ้แพ้
ต่อไปเมื่อกี้เมื่อกี้แพนอธิษฐานแล้วต่อไปบั๊กอวยพรให้พี่แพนอวยพรให้พี่แพน
พี่แพนได้ตั้งใจเรียน และได้และได้แต่งงานกับภรรยาสวยๆเลยค่ะ
ขอเชิญน้องก้องอวยพรให้พี่แพนน้องก้องอวยพรให้พี่แพน
แต่งงานกับภรรยาหรือมีแฟน
Happy birthday
จะได้เป็นนักบิน
ว้าวถูกใจมากเลยพี่ปูนอวยพรให้น้องแพนอวยพรให้น้องแพน
Happy birthday
ให้น้องแพน
ใครไม่อวยพรไม่ได้กินให้น้องแพนมีความสุขมาก
ให้น้องแพนมีความสุขมากๆนะครับ มองหน้าด้วย โอ้ ร้องอวยพรให้เพื่อน
ขอให้
เอามือลงเพื่อนกัน
สุขภาพดีแข็งแรงครับ
ว้าว โอ้อวยพรให้เพื่อน ขอให้แพน
ยิงชุบ
มี มี
น้ำตาจะไหล
มีอะไรดี ขอให้แพนมี มีเจริญ เออกินเป็นไหมล่ะ
หายความ
โอ้มันเล่นเล่นไหล
มันเล่นมันไม่ได้นี่นะมันไม่ใช่โมโหนะมัน
แค่พูดได้อีก เจ้าขุนอวยพร
ขอให้แพน
ที่ชื่อจ็อกเกอร์ไฟ
เออนี่อันนี้ตอนนี้อวยพรพี่แพน ขอให้
ขอให้
พี่แพน พี่แพนคนพูดเปล่าผ่านไม่ทันพี่แพน
โชติ
handsome
โอ้โห กาจะหัก
เดี๋ยวแพนแบ่งแพนแบ่งเค้กให้น้อง
ตึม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 
ชูตี้ฟังชูตี้ขอบคุณค่ะพี่แพนก่อน
ไม่มี
ค่ะพี่แพน
เหลือเหลือเหลือต้นยังไม่อวยพร
พี่ต้นกินเค้กไหม กินต้องอวยพรก่อน ขอให้แพนอวยพรไหม
โอ้โห
ขอให้แพน
น่ากลัวมากอะ
ได้เป็นนักดี
หัวเจ้า
โอม
ใจ
โอมขึ้นโอมนับหนึ่งถึงสามลุกขึ้นหนึ่ง
พี่แพนตัดเลยใช่ไหม
สองสามลุกขึ้น
เราเราตัดเอง
โอมลุกขึ้น ลุกขึ้นหนึ่งสองสามลุกขึ้น
นะแพนส่งให้เอา
ครับ
ตรงนี้นะ
เอ๊ะ
มาตรงนี้มาผมขยับมาตรงนี้